สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจากผังเลขนะคะ เลขเด่นจากผังเลข ที่เข้าบ่อยแล้วก็ที่เข้าบ่อยแล้วก็น่าเอาไปเสี่ยงนะคะ เลขเด่นจากหนังสือผังเลขงวดนี้ บนสวยเด่นหกนะคะ เด่นหก ซึ่งก็มาหลายสำนักนะคะที่ว่าเด่นหกเนาะ มีหลายสำนักที่ว่าเด่นหก บนสวยหนึ่งสองหกนะคะ ก็ตรงกับเลขสิบเซียนนะคะหนึ่งสองหกนี่ นี่บนสวยนะคะ เด่นหนึ่งสองหกนี่ ซึ่งเข้าประจำนะคะ เลขสองหก เลขหกสามแล้วก็เลขสามหนึ่งเข้าประจำหรือจะเข้าทั้งสามตัวก็ได้นะคะหนึ่งสองหกมาดูเลขสิบเซียนซึ่งตรงกันนะคะสิบเซียนซึ่งตรงกันกับบนสวยหนึ่งสองหกนะคะหรือจะเป็นหนึ่งสองศูนย์นะคะแต่ว่าบนสวยล่างบนสวยเด่นหกนะคะ ตัวนี้สิบเซียนนะคะ ล่างเด่นสามสี่ บนเด่นหนึ่งเด่นสองแล้วก็ศูนย์แต่ว่าที่มาตรงกันหลายสำนักก็คือเลขหนึ่งสองหกนะคะหนึ่งสองหกซึ่งตรงกับบนสวยเนาะบนสวย เด่นหนึ่งสองหกซึ่งตรงกับสิบเซียนนะคะ มาดูเลขบนสวยนะคะ บนสวยหนึ่งสองหกนะคะ เต็งหกนะคะ เด่นหกเต็งหกแล้วมาดูเลขเด่นหนึ่งสองหกอีกสำนักหนึ่งก็คือ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งของข้อมูลรางวัลที่หนึ่งของหนังสือขวัญใจคนจนนะคะ เห็นไหมหนึ่งสองหกแต่ว่าอันนี้โต๊ดหกสองหนึ่งนะคะ หรือท่านชอบหกสองสองหกนะคะ ถ้าหลักหกนี่ก็คือมาตัวนี้นะคะ แล้วก็มาหนึ่งหกหรือมาหกหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คือข้อมูล ข้อมูล รางวัลที่หนึ่งของขวัญใจคนจนนะคะ เรามาดูชัดๆค่ะ เป็นข้อมูลรางวัลที่หนึ่งของขวัญใจคนจนนะคะ ท่านชอบหรือไม่หนึ่งสองหก สรุปเลขเด่นงวดนี้ก็คือ เด่นหกนะคะ เด่นหกซึ่งมาหลายสำนักเนาะ บนสวยก็เต็งหกเช่นกัน ตัวรองก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขบนสวย ท่านจะชอบหรือไม่ ส่วนอีกสำนักหนึ่งซึ่งมา มาล่างนะคะ มาล่าง อันนี้บนสวยเนาะหนึ่งสองหกเนาะ และอีกสำนักหนึ่งเรามาดูตรงนี้นะคะ อีกสำนักหนึ่งนะคะเนี่ย เขาเรียกว่ารวมพลังแก้จน เลขรวมพลังแก้จน โดยเฉพาะเลขสี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งหรือจะเป็นเก้าสี่หนึ่งหรือจะเป็นเก้าสี่ศูนย์เนาะ เลขสี่หนึ่งมาหลายสำนักนะคะ เต็งสี่นะคะ ชุดสองตัว รวยล้นฟ้ามีสี่สี่สี่หนึ่ง สี่สามหนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสามสี่ สามหนึ่งแล้วก็สามสาม แอดคิดว่างวดนี้คงจะเข้าล่างเนาะ รวมพลังแก้จน รวมพลังแก้จน ท่านชอบหรือไม่เลขงวดนี้ เด่นสี่นะคะ เด่นสี่มากที่สุดแล้วก็รองลงมาก็คือหนึ่งแล้วก็สามนี่คือเลขเด่นรวมพลังแก้จนนะคะ เลขงวดนี้หรือจะออกหนึ่งหนึ่งเนาะก็ไม่อย่างรู้เนาะแต่ว่าก็ชอบเลขที่ติดหกนะคะ ชอบเลขติดหกโดยเฉพาะชุดสั่งการซึ่งเคยเข้าเนาะเข้าบ่อยเข้าประจำชุดสั่งการ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดสั่งการ เพราะว่าเต็งหกซึ่งเป็นเลขที่แอดชอบเต็งหกเต็งเจ็ดนะคะ ชุดสั่งการ ท่านชอบไหมชุดสั่งการเต็งหก บนสวยก็เต็งหกเช่นกันนี่ค่ะ บนสวยก็เต็งหกเช่นกัน ส่วนข้อมูลรางวัลที่หนึ่งนะคะ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง ของ รูของ ขวัญใจคนจนนะคะ ก็เต็งหกเช่นกันกับชุดสั่งการ ชุดสั่งการนั้น เต็งหกก็มีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ ถ้าท่านไม่ชอบหกก็มาที่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ชุดสั่งการนี้ก็เข้าบ่อยนะคะ ชุดสั่งการก็เข้าบ่อย แล้วมาดู เลขที่เต็งหก ซึ่งตรงกับบนสวยเนาะก็คือเลข ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง เต็งหกเช่นกันนะคะ สรุปแล้วแอดคิดว่า รวมพลังแก้จนนั้นคงจะเป็นเลขล่างเนาะ อันนี้คงจะเป็นเลขล่าง ส่วน เต็งหกนี้คงจะเป็นบนเพราะว่าบนสวย แอดก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ ตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็จงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขงวดนี้ แอดคิดว่าบนสวยต้องเข้าก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ ชมกัน สรุปแล้วเลขเด่นบนสวยก็มีหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกซึ่งเด่นมากที่สุด หรือจะเป็นหนึ่งหกสองเนาะ สองหกสามแล้วก็ หกสามหนึ่ง ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะเลขบนสวยนี่แอดคิดว่าเข้าเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแอดคิดว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามาหลายสำนักนะคะ โดยเฉพาะ ชุดสั่งการนะคะ ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดู ว่าจะเข้าหรือไม่นะคะ จะเข้าหรือไม่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปงวดนี้แอดก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ